เอาเริ่ม เอาเริ่มคู่2ครับ ทีม จ่าฝูงครับไนท์เจอกับคิลเลอร์พาร์ท นี่ถ้า ไนท์ชนะเก็บ3คะแนนได้นี่มีโอกาสเอาเราทักทายโดยมาริโอกาเซ่ครับยิงไกล
ไม่เป็นไรพี่
ยังไม่ตรงกรอบ
ไม่เราไป ล็อกใน
อัมลี เปิดยาวไปลูกนี้ก็ลึกเกินไปครับเข้ามือเอาออกหลังครับ เป็นตั้งเตะจากประตูโดยจอยจิบุฟฟอน ให้กับกอเซ่ขวางไปทางขวาให้กับกวางเล่นมาแหมพลิกไม่ได้คืนกลับมาที่เอาเขียวจ่ายสั้นลูกนี้โดนตัดอาลีกานาโชยิงเรียบร้อยครับ1-0ครับโอ้โห เป็นการโฉบจังหวะจ่ายสั้นไปนิดเดียวครับ แหมเราขึ้นนำอย่างรวดเร็วเลยครับคิลเลอร์พาร์ท วันนี้ก็ไม่ยอมให้จ่าฝูงนี่คว้า แต้มไปง่ายๆครับ เปติกชีกลองซัดลูกนี้ติดบล็อก ยังได้เตะอยู่ครับไหน วางลิมา หาตัวจ่าย แหม่ยังไม่มีคืนหลังมาเอาเขียว เขียวกระชากขึ้นไป เปิดลูกนี้ก็ ออกหลังไปเลยครับ ครับอัมลี ได้ตั้งเตะขึ้นมา เปิดยาวไปก็ ลึกเกินไปครับ จอยจิใช้บอลสั้นมาที่ออกเขียว เขียว โดนจ่ายโดนมาคมบอลเขาแล้วจ่ายติด NDD กระชากขึ้นมา อย่างเจอเขียวบังอยู่แล้วปาดมาก็ติดกวางเล่นมา แล้วบอลทะลักมาเข้าเท้าอาลียังยิงไม่ได้ครับ เปิดโยนขึ้นมาตียังโมงตั้งให้ครับ ไปถึงอาลีอัมลี ตียัง แล้วเข้าทางกวางเล่นมาซัดลูกนี้โอ้โห ยังเป็นเซฟของคิมบินแต่ครับ ได้ลองสองบ้างครับกวางเล่นมา ก็เซ่ลูกนี้แหมไม่โค้งครับบอล วันนี้จ่าฝูงไหนนี่ขาดกำลังสำคัญครับคิดเตนฟุก น่าจะมีอาการบาดเจ็บครับ ครับอัมลี เปิดโด่งมา ก็เซ่เขี่ยไว้ ยังเป็นบอลของคิลเลอร์พาร์ท เตะโดยเตียง สั้นๆกับอาลีคืนมาที่เตียงเตียงล็อกไป จ่ายอัดไปติดก็เซ่ กวางเล่นมาเคาะกับอานัทแม่จะหมุน นี่บอลหลุดเท้าไว้ครับ แล้วจ่ายสั้นโดนก็เซ่โฉบไปแล้วเข้าทางแพทริกชิกยิงโอ้โห ไปตรงตัวครับ คิมมินแต่ครับแม่ ยังครับยังไม่ได้ประตูตีเสมอแล้วคว้างมายังเข้าทางกวางเล่นมา แพทริกชิกแม่จะเปิดให้อานัทสั้นไปครับยังได้อยู่ อานัทตามมาเก็บบอลย้อนมาถึงก็เซ่ไปทางขวาให้กวางเล่นมาไม่ถึง อาลีให้เอ็นดีดีคืนกลับมาที่เตียงล็อกผ่านไปได้ หักข้อกลับมาให้อาลีลองซัดลูกแหมยังครับยังไม่ได้ยิง มีก็เซมาบังทางอยู่แล้วตียังลองอัดไปติดอานัท เปิดโค้งไป อาลี โอ๊ตแล้วได้เปลี่ยนชุดอ่ะ
แตงโมเอรันยิกกัน
โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาเพติชิก ก็เซ เปิดไปถึงกวางเล่นมามงมาโอ้โหไม่มีใครครับตรงกลาง บอลอยู่ที่เตียงเอ็นดี ดีบังไว้ ขึ้นเกมไม่ได้ครับโดนบีบเร็วแล้วบอลพัวพันกลับมาที่คิลเลอร์พาร์ต อาลีแล้วแม่มีจังหวะฟาวเจ็บกันนิดหน่อยครับคืนบอลให้กับไนท์ ก็เซ่จ่ายให้กับ ออกเขียว ต้องกลับไปที่ก็เซ่ครับ อานัทลงไปเชื่อมลูกนี้ยังเลือกตัวจ่ายเข้ากลางให้กับกวางเล่นมา กลับมาที่อานัทจีเข้าไปตรงกลาง ยังจ่ายไม่ได้ครับแล้วยาวไปโดนตัด บอลก็ลึกกลับมาที่มาริโอก็เซ่ ออกเขียวยัดเข้ากลางให้อานัทเปลี่ยนแกนมาทาง ก็เซ่ไหลให้กับกวางเล่นมา กลับไปที่อานัทของบอลอยู่ ให้กับก็เซ่กลับไปที่ อานัทปล่อยให้กวางเล่นมา ลูกนี้แตะไม่มีใครครับ ยังเปิดยาวไปก็ยังไม่ผ่านก็เซ่ อานัทโขกลับมา คุมจังหวะบอลกันดีครับอานัทก็เซ่ อานัททางซ้ายมีเติมแล้วครับอานัทเปิดไปตรงนี้โดนตัดไว้อาลีจะเปิดยังติดอยู่ บอลยาวไปถึงจอริจิเปิดลูกนี้ก็ออกไปเลยครับ ครับ บอลคิลเลอร์พาร์ทได้เล่น อำลีสั้นๆ เปิดไปเอาแล้วเข้าทางเพชรจิกชิกไม่บอลไม่เป็นใจตกมาถึงอานัทคืนกลับให้เพชรจิกชิกไม่ยังไม่มีจังหวะยิงครับโดนแซะไป อาลีเล่นเร็วกับเอ็นดีเจอออกเขียวจิ้มอยู่อาลีกระชากไปซัดด้วยขวาลูกนี้ก็ข้ามขานไปครับ เอาครับตั้งเตะขึ้นมาเอาเขียว ให้กับกอเซ่
จอไงนะ
เซ ให้ออกเขียวกระชากผ่านไปหนึ่งออกเขียวลองยิงลูกนี้หู แม่ ไป ชนเสาด้านข้างออกไปครับไม่ได้อะไรครับลูกนี้ตั้งเตะจากประตูของคิลเลอร์พาร์ท อัมลี ใช้บอลยาวลูกนี้เปิดอ้าวแล้วไม่ดีซะแล้วครับแพทริกชิกโยกยังเก็บบอลเล่นได้ครับโดนดักโดยอัมลี เอาครับแพทริกชิก วางเล่นมา บอลมาอยู่ที่ออกเขียวโยกผ่านไปหนึ่งออกเขียวเจอด่านสองไม่ผ่านครับ NDD โดนลุมแล้วครับ NDD เจอกวางเล่นมาเข้าไปตามแซะ แล้วบอลกลับมาเป็นฝั่งของคิลเลอร์พาร์ท ลูกนี้จะโยกผ่านกวางเล่นมาไม่ได้ครับ เปิดยาวไปก็ไม่มีใครครับ มาริโอกาเซ่ ไหลให้กับแพทริกชิกไม่จี้ไปเองครับจ่ายให้อานัทย้อนกลับไปที่ออกเขียว จะจ่ายทะลุไปก็ติด NDD ครับ
เอาพี่ว่าเขาแต่งเท่าไหร่
เอาออกเขียวขวางกลับมาให้กับกอเซ่ ขึ้นเกม ไหลเข้ากลางสวยเลยครับที่อานัทจะตอกส้นแม่บอลไม่เป็นใจครับ แล้ว NDD เตะออกไปครับ มีอาการบาดเจ็บครับ NDD ครับตียังเปิดลึกไป
อย่าเยอะเย้ยจังเลยพี่ดูล่ะมาถึงมาถามอาร์เซนอลทันไหม
เอากวางเล่นมา ไอ้แพทริกชีกลองซัดลูกนี้ไม่ตรงครับ
ถ้าได้นะ
แล้วเหมือนฉลับครับลูกนี้ เป็น corner ของไหน อาลีไหลแม่ย้อนหลังไอ้ดีๆแล้วโดนตัดด้วยออกเขียวจ่ายยัดไปกวางเล่นมายิงโอ้โห ลูกนี้โก ตีเสมอได้แล้วครับไหนจากริคาโดกวางเล่นมา แม่เฉียบคมจริงๆครับ หลังจากนัดที่แล้วนี่ฟอร์มหลุดไปนัดหนึ่งครับกลับมานี่ผลิตสกอร์ได้อีกครั้งนึงครับกวางเล่นมา เอาครับเริ่มเกมกันต่อครับสกอร์เสมอที่1-1 โอลิเวอร์ลัน กลับมาเฝ้าประตูได้แล้วครับโอลิเวอร์ลันแทนจอริจิ
ไม่
ครับเตียง ยัง NDD ไออาลี ดึงจังหวะอ้าวแล้วลูกนี้ คืนกลับไปที่ตียังลองซัดอ้าวติดแพทริกชีครับแล้วหลุดไปแพทริกชีง้างลูกนี้โอ้โห ไม่ผ่านกิมมินแต่ เอ็นดีเปิดก็ไม่ตรงครับอ้าวแล้วตัดได้
เพราะมันต้องเจอเอง เอียงมาจากบ้านเลย
ตัวเอียง แต่บอล
แล้วที่ชนะเอลฟินวันนั้นไม่เอียงหรอก
เอาเอ็นดีลองซัดลูกนี้ไม่ตรงครับ
มี เจอแล้ว
เขียวพาบอลขึ้นมา ไหลตามช่องเอาไม่ตรงเพื่อนครับลูกนี้
ยิง
คิมมินแต่ควางให้กับเอ็นดีเอาบอลลงได้แพทริกชิกตามมาบีบ เข้ากลางให้อาลีม้วนไปทางซ้าย แล้วเปิดข้ามมาติดก็เซ่แล้วบอลกักอยู่กลับมาที่เอ็นดีโยกไปทางซ้ายแล้วเข้าเท้าโอ้โหลูกนี้ ยิงไม่ตรงครับ โอเซ่ ให้ออกเขียว เขียวจ่ายให้กับจาบอน กลับมาที่ออกเขียว ทางซ้ายมีเปิดข้ามก็ติดครับ บอลออกไปแล้วครับ เล่นเร็วเลยครับกวางเล่นมาจาบอลยิงลูกนี้ กลับมาที่จาบอลอีกครั้งหนึ่งตบกลับมาก็ไม่ตรงแพทริกชิก
ไม่ใช่
ตียังเปิดยาวขึ้นไปออกเขียวเขี่ยเลยครับ
บอลมึงสอบพี่น้อง
ไอบอลเล่นแรงตายบอลเนี่ยอ่ะ อ๋ออัมลีเอาบอลลงล็อกไปผ่านออกเขียวได้เปิดยัดเข้ากลางโอ้โห ยังติดครับ ยังได้บุกต่อครับกิลเลอร์พาร์ท
โดนยัดเข้าปากไหมตรงนั้น
สั้นๆให้อาลี บอลมาถึงตียังโยกโยกยังยิงไม่ได้ครับติดบล็อก เอ็นดีเปิดข้ามไปทางซ้ายลูกนี้ซัดเลยโอ้โห ยังครับยังไม่ตรงกรอบ
บอลเล่นดีหมายเลย
โอลิเวอร์ลัน
ดีนะ
มีแรงไงมีแรงไง
เจอทีมเราถึง
ไม่
ตั้งใจเล่นเลย
พอสเต็ปแตกอะไรก็ดีไปหมด
มีจานแม่กระจกแล้วทีนี้
อ่ะก็ไม่รู้ทีว่าเราอ่อนให้ยังไม่รู้อีกเหรอ
เจอทีมเราถึงจับบอล
ปล่อยเลยกะว่าไอ้บอลจับไม่อยู่นี่ อ๋อเอ็นดี อ่ะ ขวางไปติดกอเซ่ ปฏิชิกผ่าบอลกระชากแล้วบอลออกไปแล้ว
ไม่แนะนำเนี่ยเลยนะ ไม่แนะนำเนี่ย
นู้ไปหลักนูก่อนนะกวนนึงกินไม่หมดหรอก ในแพ็คนู้
บอลขโมยน้ำเปล่าวะ
อ๋ออัมลี วันนี้คิลเลอร์พาร์ตัวเปลี่ยนไม่มีครับ กอเซ่ คืนกลับไปที่โอลิเวอร์ลันเข้ากลางมาสวยครับคาเซมิโอ๊ตแม่จับบอลไม่อยู่ตรงนี้บอลมาเข้าทางตียังลอดขาไปเอ็นดียังไปได้ ไหลให้กับอาลีย้อนไปโอ้โหยังติด แล้วไป คาเซมิโอ๊ตจ่ายโอ้โหติดตียังโดนอ่านเกมไว้ อัมลีให้อาลีไม่ยิงครับมาให้เอ็นดีคืนกลับไปก็ไม่ถึงอาลี แล้วเคาะไปทางขวากับกวางเล่นมาจ่ายมาโอ้โห โดนตียังสกัดออกไปครับ เป็น corner ของไนท์
เล่นกับบอลปากก็แตก ขาก็เตะโอ้
ครับอาลี
โอ้โหจริงไปหน่อย
เปิดไปตียังต้องเขี่ยก่อนเลยครับ
โอ้โหวันพูดอะไรก็สวยไปหมดเลยวันนี้ คนนี้ไม่ว่าที่ไปว่าปุ๊บ พี่ไปเจรจาของคน
เอาครับเป็นบอลของไนท์จะบอลไหลให้กับ โอ้โหคาเซมิโอ๊ตยิงลูกนี้
เดียวนิดเดียว
พยายามเน้นเต็มที่แล้วครับคาเซมิโอ๊ต ยัง เสมอกันอยู่1-1ครับตอนนี้ อ๋อแล้วพลิกได้ลูกนี้ โดนแย่นิดนึงครับ ยัง บอลลง ให้กับเอ็นดี ย้อนกลับไป ตั้งกันใหม่ครับ จะกลับมาทางเดิมให้เอ็นดีมันลึกไปครับ
อะไรนะ
เบื่อ ไปบอลไปกินเบียร์ก่อนไหม เบื่อ
ครับก็เซ่
อายาจริงๆหน้าแก๊ปบอลตั้งแต่ไอ้หน้าแก๊ป ก็หน้าสมาคมไทยแลนด์แล้วไอ้ยา
ไม่กล้าแบบเดียวพี่เบน บอลเป็นลงเลยที่กล้า ลูกดีๆยิงครับอะไรเป็น
อาเล่นนั้น อาเล่นมัน จะออกเชื่อเลยที่ก้าวถูเลยลูก
ถ้าพูดใน หน้าท็อป เคยล้างดีจังเลย ไม่ปืนหลอกลอยหนึ่งหลอกจาน
อ๋อครับโอลิเวอร์ลัน ให้กับโกเซ่ เซ่คืนกลับไปที่โอลิเวอร์ลันเข้ากลางให้กับจ่าบอล
ผมกลับบ้านแล้วครับ
รีบจังสีด้านติงยิงลูกนี้โอ้โห แล้วเรียบร้อยเลยครับ2-1แม่เนี่ยความเก่าของซีดานติ่งคมจริงๆครับ
แฮนด์บอลแฮนด์บอลแฮนด์บอลครับ
อ๋อแฮนด์บอลนะครับอ๋อยังไม่ได้ครับเสมอกันอยู่ครับ ไม่ได้นะครับลูกเมื่อกี้โอ้แล้วยิงไกลVR เช็คครับเป็นแฮนด์บอลครับของซีดานติ่ง
เอามาหมดเลยแล้วนัว
ไป
เดี๋ยวบิดลัง
นานเหรอ
สวายจอยเป็นด้วยเด้อ
ใส่เก็บลบจัง
โอ้ไม่ก็กินเบียร์
ฮะ
ไม่ก็กินเบียร์
ไม่เคยกินเบียร์คือ
ไวเลี้ยงเบียร์ก็อิดนี่ไม่ก็กินเบียร์
เออนู่นก็กินกันผมไม่กินแต่ว่า
ผมไม่
ผมกินเนื้อดูไปหมูย่างแกมเบียร์
เอาไหมผมเอาไหม
ไม่ไปหมูย่างแกมเบียร์ไป บ่อยบอลนะ
เนื้ออะไรกัญชาผมเอาไหมเอาไหม เอาไหมก็จองร้อยอ่ะ
อ๋อนู่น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 อ๋อนู่นวะนู่นหายไหมหันมาเลยแล้วไหมแหม นี่ หันเลยพี่บ่าวยัง
ไปท้ายกลองตานัวไป
เอ้ยก็น่าเล่นแต่กลางหลังเลยไปกองหลังกองดี
ไปจับปากตานัวไป
ก็ปลอกจัง จะปราบจัง
ก็เรียกว่าเมียร่วมสร้างเพจหรอก
เอ้เลิกได้เรื่องพนีเลิกได้เหรอผมหนักแค่นี้เดียวไง
กูตีรบบานเลย กูตีรบบานเลย
แล้วบ้านเลยนั่งอยู่นู้น
เดี๋ยวผมอวยป้อนไปเลยเดี๋ยวผมอวยป้อนให้เมียกันเลย เมียเป็นเพื่อนพวก มันเพื่อนเมียก็
แป๊บเดียวหน่อยนั่งเลยเดียว
ให้มันทุ่มมัน
ฝากมั่งไหน
เอาละครับมาแล้วครับทีมไหน กับ ลิกกิ้งปาร์ค
กินเลือพาด
อ๋อทีมปาร์คลิกกิ้งปาร์คครับ
อ่ะ ต้องตบมุกอีกแล้ว
ลิกกิ้งปาร์คเอานะครับสกอตโอ้โห
โอ้ยพลิก
โอ้โหลูกนี้พลิ้วจริงๆครับโอ้โหเอานะครับฮัมลี เอาบอลลง ฮัมลียังได้บอลอยู่เอาฮัมลีให้ตียัง
โอ้วิ่งลงอ่ะน้องวิ่งลงวิ่งลง
เอาตียังครองบอลอยู่ตียังลองส่องดูครับโอ้โหยังติดนะครับลูกนี้ติดสกอตครับ ไปนะครับบอลชัวยี่ โอ้โหยังติดอยู่ครับ โอ้โหซีดานติ่งลองส่องดูครับลูกนี้ยังไม่เป็นประตูนะครับ
โอ้โห หลายคนถามครับว่าทำไมยังไม่แขวนสตั๊ดครับอายุปูนนี้แหมเนี่ยครับ
วันนี้ขาด มานพลบเบนนะครับ
อาเยนนบเบน
ครับวันนี้ขาดกองหน้าเป้าครับวันนี้
เอาทีมรวยอ่ะ ทีมรวยอ่ะ ไม่ว่าเล่นไม่รอเลยเป็นแต่ตู้ไอ้ออกเป้หยัด โอ้ ลูกนี้ตียัง
ยังทำไปสวยครับลูกนี้ครับ
ทำ ได้ดีครับ
เอาเพชร ยังติดฮัมลีครับ เคลียร์บอลออกบอลออกไปได้ครับ นะครับสองทีมนะครับทีมที่1กับทีมที่2นะครับแข่งกันครับคู่นี้ครับ บอลมีผลทั้งคู่นะครับลูกนี้แพ้ชนะกันครับ ตามหลังกันอยู่ประมาณ4แต้มรู้สึกว่า โอ้โห อารี ไปอัมรี โอ้โหตียัง อ๋อหลังครับ กินปากได้เล่นครับ ช่วยปากมั่งครับผมคอแห้งครับคอแห้งด้วยวือด้วยครับ
เอาครับบอลอยู่ที่ NDD ไหลมาให้อัมลีกลับไปที่ NDD แม่จ่ายยัดไปติดกอเซ่ครับกอเซ่คืนกลับไปที่อานัทเราไม่รู้กันลูกนี้ปาดกลับมาโอ้โหยังไม่ได้ครับแล้วตียังมุดเข้าไปจะยิงไม่ได้ อาลีเข้าไปยังมีแพทริกชิกพยายามเต็มที่แล้วครับแม่ โอ้เหลือเชื่อครับลูกนี้ไม่เสียประตูครับ ไหน แม่เป็นจังหวะเซฟของโอลิเวอร์ลัน
ใน
NDD ลองยิงไกลบ้างครับ ช่วงท้ายของครึ่งแรกแล้วครับยังเสมออยู่ที่1-1ครับ เปิดยาวไปเป้าหมายซีดานติงเก็บบอลไม่ได้ครับ NDD เจอซีดานติงเข้ามาเพสแล้วจ่ายทะลุมาให้กับตียัง โอ้โหยิงไม่ได้ครับ แม่โดนมา ตามบล็อกเร็วครับ ยังได้ บุกต่อครับคิลเลอร์พาร์ทตียัง เตะอัดเข้าไปก็ไม่มีใครเลยครับหน้าประตู
คู่ขี้สูสีครับคู่นี้
อานัท เล่นกับกอเซ่เนี่ยจ่ายไม่ตรงที่ดานติงลูกนี้อ๋อกอเซ่พาบอลไป ได้ครับ เจออัมลีไปเบียดแย่งย้อนกลับมาที่อานัท ขวางไม้แพทริกชิกลูกนี้โอ้โหลองฉีดยาครับ แม่บอลมัน ชิดตัวไปหน่อยครับยิงไม่ถนัด เปิดยาว ใจยังปล่อย เข้ามือโอลิเวอร์ลัน โอลิเวอร์ลัน ควางไปโอ้ไม่มีใครเลยครับ แล้วเอ็นดีดีแม่ลูกนี้จะไหลก็ติดก็เซ่ สีดานติง โอ้ โดน ก็เซ่ไหลให้อานัททันแล้วยิงลูกนี้โอ้โห เป็นการเซฟของคิมเมนแตครับ บอลเหมือนจะไม่ทันแล้วครับแต่จบด้วยการ ยิงครับอานัท อีกครั้งหนึ่งลูกนี้ก็แป๊กๆไปครับบอลมันไปไม่แรงครับไม่มีปัญหาครับคิมเมนแต่ ขวางมาก็โดนสกัดครับ บอลไปถึงโอลิเวอร์ลัน เปิดยาว ลึกไปเลยครับ เอาขวางไปโอ้โหซีดานติงเอาบอลลงลูกนี้แม่นิดเดียวครับแล้วเข้าทางแพทริกชีกยิง
หลังว่า อันไปอันมา
แพทริกชิก โอ้ลูกนี้ซีดานติงแม่จะควายยิงอะไรจิ้มไปอ่ะ ไม่ได้ครับ เอาเขียวบังไว้ ยัง ต้องเปิดไม่ดีครับก็เซ่ต้องเขียวไปก่อน เหลือเวลา1 นาทีครับของครึ่งแรก ดูครับครึ่งหลังแก้เกมอย่างไรครับ เอดีดีใช้บอลยาวเปิดขึ้นไปตียังโหม่งไม่ถึงครับ แล้วไปฟาวโอลิเวอร์ลันครับตียัง เอาก็เซ่ลองยิงไกล แล้วโดนแซะออกมาอานัทโยกไปโดนจิ้มสกัดไว้ได้ครับ เป็นช่วง ท้ายเกมครึ่งแรกแล้วครับเปิดไปติด บอลทะลักมาถึงออกเขียวสั้นลูกนี้ ข้ามคานไปเลยครับ ลูกนี้ไม่ตรงครับ เอาครับหมดเวลาครึ่งแรกครับเสมอกันอยู่ที่1-1ครับ